โอ้ย
หวานอยู่ด้วย
ไม่อยู่
ไประวังไงเดี๋ยวว่าน้อง
เดี๋ยวน้องตกร่อง
น้องตกเธออยู่ใกล้ด้วยหวาน
น้องตกร่อง
ดาราสาว
ป้าเจี๊ยบก็อยู่นี่
ดาราสาว
ดารา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน นี่ไงนักข่าว
โอเค
นี่ไง
สวัสดีครับ
พร้อมนะพร้อมนะ
สวัสดีค่ะ
ให้น้องพูดอ่ะพูดหน่อยสวัสดีค่ะหน่อยลูก
จับละจับละเออ เดี๋ยวเออ
อ่ะพร้อมไหม
อ่ะพร้อมกันพร้อมพร้อม
พี่ชมครั้งแรกของโลกที่ DOWNY
พรีเซนเตอร์เด็กคนแรกของโลก
คนแรกของโลกเลยนะ
ไปละที
ค่ะ อันนี้ของพี่ค่ะ เอาออกไม่ได้ค่ะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์จบเดี๋ยวยกให้เลยลูก
เดี๋ยวยกให้เกลเลยลูก
พี่เขาให้เล่น
แล้วเป็นไงรู้
พี่ชมไงการ
ค่ะก็ แม่พูดอยู่
แม่พูดอยู่ค่ะ
รู้สึกยังไงก็จะเครียดๆนิดนึง
แม่พูดให้แม่พูดแม่พูด
อันนี้ค่ะ ค่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะความรู้สึก ใช่ค่ะแม่พูดอันนี้ค่ะ
วันนี้เตรียมตัวในการออกงานยังไงบ้างคะพี่ชม
ก็ให้นอนมาเต็มอิ่มไม่นอนตั้งแต่บ่ายโมงกว่า
เออ
ตื่นตอน4 โมง
อ๋อไม่ให้ยุ่งไม่ให้ยุ่งช่องวันไปละ
น้องไหม
น้องร้องเพลงไหม
อยาก
ซื้อแกงเราซื้อแกง
รถซื้อแกงรถซื้อแกงเลยรถซื้อแกงหน่อยแล้ว
หนึ่งบทเพลง
ร้องเพลงเราซื้อแกงหน่อยสิลูก
ซื้อแกง
รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง
ร้องไงนะ
ร้องไงเราซื้อแกงร้องไงลูก
เกลเมลอนเมลอนเกลเมลอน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 
รถ
ซื้อแกง
รถ
ซื้อแกง
ลุ้นมากลุ้นมาก
พรีเซนเตอร์สาวเอาละเอาละ
วันนี้ได้บอกกันไหมคะว่ามันจะมาเจอพี่แฟนคลับ
บอกว่าวันนี้จะมีคนมารอเจอนะจะมีแฟนคลับมานะวันนี้น้องวันนี้น้องมางานอะไรนะคะ
น้องมางานอะไรคะ
ที่คุณแม่บอกน้องมางานอะไรนะคะ
เอาละเอาละ ยังอะไรกันนะคะหมุนเหรอคะลูกจะหมุนเหรอคะ
ดาว
ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วย อะไรนะคะ หอมละมุน
เกลเจอตัวเองที่ไหนนะเมื่อกี้บอกว่าเจอตัวเองที่ไหนนะ
ทางด่วนปะคะ
มีใครอยู่บนทางด่วนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่องวันละก็เป็นดาราช่องวันละ
นักข่าวไม่ได้ยินนะช่างภาพได้ยินตอนนี้
ร้องเพลง
พี่ชมยากมากจริงๆในการที่จะต้องมาดูแลเขา
ค่ะก็อย่างคือ เย็น ก็คือมันจะอย่างเงี้ยแหละ
ไม่ไหวแล้ว ถอดแล้วถอดหัวแล้วถอดหัว
แต่จะทำเมื่อต้องการที่จะทำไม่ทำไม่ได้
โอเค
ร้อนลูกร้อน
จังหวะ
แล้วโอเคแล้วตอนนี้แม่เริ่มเครียดยังคะแม่เริ่มเครียดยังคะ
แม่ก็ต้องปล่อยไหล ปล่อยไหลแล้วล่ะ
โอเค
แล้วดีใจไหมที่เขาได้แบบ
เอ็นดู
ก็ดีใจค่ะดีใจที่มีคนมารอเจอ ดีใจที่แบบ มีคนรักแหละ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะดังกว่าแม่แล้วนะพี่ชม
คนเดียวที่ฆ่าอารยา
คนเดียวที่ฆ่าอารยา
คนเดียวที่ฆ่าอารยาได้
ยอมใช่ไหมคะ
ยอมค่ะยอม
เพราะวันนี้ก็คือ
วันนี้ใครมาให้กำลังใจน้องเกลคะพี่สายมาไหมคะพี่สายพี่พามาไหม
พี่สายมา พี่พามาไหม
วันนี้ใครมาให้กำลังใจใครมาเชียร์เราบ้าง
ป๊าป๊า
ป้านา
มีใครอีกมีใครอีก มีใครอีกคะ
มีใครอีกใคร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 มาอีก
พี่ยู
พี่ยู
เห็นละเห็นละ
พี่ยูแล้ว
ด้วยใครอีก
มีใครอีก
มีใครอีกมีใครอีกมา
เดียวโอ
โอ้
แล้วใครอีก
โอเค อะไรนะ ชอบไหมชอบไหมคะวันนี้เกลชอบไหมคะ
เกลวันนี้สนุกไหมคะ
เลยมันไม่แบบไม่ตื่นเวทีไม่ตื่นกล้องไม่ใดๆเลย
คิดว่าก็ไม่ได้ถึงกับตื่นแต่ว่าปกติก็เขาก็อยู่ในที่แบบเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ค่ะลูก เอาละ
พี่ชมเซอร์ไพรส์ในความสามารถของลูกไหมในการรับมือกับเวลาเจอแฟนคลับเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆคืออย่างที่บอกรู้ว่าจริงเขาว่าชินอยู่แล้วเพราะว่าเขาไปกองถ่ายไปไหนมาไหนกับเราแล้วก็เจอคนเยอะตลอดอย่างเงี้ย
ร้อง กับผู้ชาย เบอร์
ได้ร้อง
ได้ละ มาละมาละ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
ร้องเพลงแล้ว พี่ชมมีแววนะคะเนี่ยวันนี้ร้องหลายเพลงแล้วค่ะ
เป็นแบบเมดเล่
เมเล่เมเล่
ดึงดึงได้ไหมคะดึงดึงได้ไหมคะ
วันนี้ดึงดึงหรือยัง
ดึงดึง
ไปแล้วดึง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 
เดี๋ยวก่อนดึงก่อนดึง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  ดึงดึงโจได้อ่ะ เกลยิ้มยิ้มธุรกิจได้อยู่ไหมลูก
ยิ้มได้อยู่ไหม
ยิ้มหวานนะคะ
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานให้พี่ยัง ยิ้มหวานข้างหน้ายิ้มหวานก้มไปเลย
เอาเดี๋ยวนี้กลับไป
ดี
ทางนี้ไม่ได้เลยน้องทางนี้ยังไม่เห็น
เกลเขาบอกฝั่งนู้นด้วย
น้องขาพี่ทางนี้ยังไม่เห็นค่ะ
ยิ้มหวาน
พี่ทางนี้ยังไม่เห็น
ยิ้มหวาน
เกลมีของมาให้มีของมาให้
เล่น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 เอาไหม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 
ต้องเด้งดึงก่อนค่ะ
เด้งดึง
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สำเร็จละ
นี่ sense วาไรตี้เขาเยอะมากเลยพี่ชม
อะไรนะ
เขา sense วาไรตี้เขาเยอะมาก
แกะเลยแกะเลย
เออ
ป้าเจี๊ยบแกะให้หน่อย
อยู่บ้านก็วาไรตี้แบบนี้ใช่ไหม
ยิ่งกว่านี้ค่ะ
ให้ป้าเจี๊ยบแกะให้ป้าเจี๊ยบแกะ
เก็บไม่ไหวอ่ะมันแบบมันเหมือนมันมาเรื่อยๆอ่ะแล้วก็แบบ อย่างที่บอกเด็กจะอย่างเงี้ยเวลาตั้งถ่ายอ่ะหรือว่าเวลาแบบเราไม่ทำไม่ทำแต่ว่าจังหวะแบบเดี๋ยวเขาทำเองอ่ะเยอะมากทั้งวัน
น่ารักมากเลยอย่างตอนแบบอันนี้แล้วเหมือนกัน
Mermaid มันเป็น
ใครนำ
ใครนำ
ชมว่าเขาก็ดูกับพี่ อัลกอริทึมมันก็จะพาไป ก็เขาก็จะชอบถ้าเพลงไหนช่วงไหนเขาชอบเพลงไหนเขาก็จะขอซ้ำๆ
หาวแล้วหาวแล้ว
ช่วงนี้ก็เป็นเพลงนี้แล้วก็จะมีแบบพวกเพลงลูกทุ่งเพลงโจโจอีก
เพลงลูกทุ่ง
เกล happy birthday คุณแม่ยังคะ
เร็วๆคิว happy birthday รอ
Happy birthday
วันนี้วันเกิดเลยแล้ว
birthday คุณแม่ยัง
วันเกิดเกลป่ะ
ไม่เกิดใคร
สาย
เพราะว่าอ๋อ
แรง
เยอะมาก
แรงเยอะมาก
ดูหน้าแม่ดูหน้าแม่
แม่มือสั่นเลย
ดูหน้าแม่ ไม่พังละหนึ่งลูก
พังแล้ว
พังแล้วหนึ่ง
หลังจากนี้มีงานพรีเซนเตอร์
พี่ชุมไปนั่งก่อนก็ไม่เป็นไร
จริงๆก็มี
ไม่ได้ยินปะ
แต่ว่า
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ก็คุย
เออ
ยังไม่ได้แบบ
เอาไปทั้งยวงเลย
แล้วแต่ละงานเราต้องเลือกเยอะ
เออ
พี่ชม
ดูยังไงครับว่าจะเลือกให้น้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ด้วยค่ะแล้วจริงๆส่วนมากก็จะเป็นเรื่อง
เอาไป
การทำความเข้าใจว่า
พาดนี่ก็ได้เอาพาดข้างบน
ว่ามันได้แค่ประมาณไหน
แต่เราก็จะแจ้งทุกคนนะว่า ควบคุมไม่ได้นะคะ
ใช่ใช่มันก็จะได้ประมาณนี้2 ขวบเอง
แต่วันนี้งานแรกก็ถือว่าดีนะคะ
ประสบความสำเร็จ
งานแรกที่งานใหญ่ว่าไม่เอาเข้าปากลูกเออ
ก็ถือว่า
ถือว่าได้
โอเค
ถือว่า สอบผ่านไหมคะวันนี้สำหรับเกล
สอบผ่านถือว่าเป็นซุปตามหาชนแล้วค่ะเพราะว่าห้างแตกอยู่
เกลห้างแตก
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ได้
ได้แล้วขอบคุณค่ะ
ตัวต่อไปติดต่อมาบ้างยังคะพี่ชม
มีบ้างแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็คือว่าคุย
โอเค
ก็บอกว่ามาทำงานค่ะแล้วก็จะมีคนมารอ
ระวังระวังระวัง
นั่งไปแล้วนะ
ก็บางทีก็ถ้ามันมีอะไรแบบนิดหน่อยที่แบบทำให้ลูกค้าได้ ก็อาจจะฝึกมานิดนึงแต่ว่าลูกค้าก็น่ารัก
น้ำด้วยอ่ะ
ไม่ได้คาดหวังอะไรไม่ได้อะไร
จะมีบีบไหมเมื่อกี้หันเหนื่อยทางมากเลยนะคะ
นิดนึง
เดี๋ยวบอกพี่เราพี่ไปซื้อของใช่ไหม
อ่ะ
โอเค โอเคพรีเซนเตอร์สาวโอเค เกลขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ส่งอย่างแบบ
ได้ละได้ละ
เป็นนักร้องหลังไมค์
ฟังนี้เขาอยากให้ร้องด้วย
เร็ว
ยืนร้องหน่อยยืนร้องหน่อย
น้องเกลยืนได้ไหมคะยืน
โชว์ตัวโชว์ตัว
ยืนใส่ไมค์ยืนใส่ไมค์ร้องกับไมค์เร็ว
ร้องใส่ไมค์เลยร้องแล้วกับ
วนอย่างนี้ไม่จบ
ได้ร้องก็ไม่
ลูก
โอเคค่ะเดี๋ยวเก่งมากเดี๋ยวแม่ส่งเรียนร้องเพลงนะคะลูก เอาไหมเอาไหม
เด้งดึงเด้งดึง
ยิ้มหวาน
หวานกันหวานตรง
เออ
ใหญ่มันบุกมาถึงนี่
ว่าที่นักร้องมาละ
รถเลยเสร็จแล้วจ้ะ
เกลนะเป็ดนะเป็ดนะเป็ด
อ่ะโอเคนะ
โอเคแล้วได้แล้ว
โอเคได้แล้ว
ได้แล้ว
โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะไม่ใครอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ลิปสติก
ไม่เอาไม่เอา
บัตรออนลูก
ไม่ใช่ที่แต่งหน้าลูก
ไม่ใช่ค่ะโอเค
ขาดแล้วก็เอาไปเป็นแต่งหน้า
ไม่เอาลูกไม่เอา
ใครสวยนะคะ เกลใครสวยนะคะใครสวย
เกลสวยเหรอ
ใครสวย
เกลสวยโอเค
ไอ
โอเคมา
แม่บอย
พลอยอ้วนเหรอแล้วเกลอ้วนเปล่าเกลอ้วนเปล่าเกลไม่อ้วนเนาะ
เกล
พี่เหนิงก็อ้วน
เกลไม่อ้วนคนเดียวเนาะ
เดี๋ยวทำหน้าเป็ดก่อนเดี๋ยวเจ๊จะให้
อ้าว
น้าเป็ดหน่อยเกลเป็ดก่อนเลยก่อนเลยเร็วเดี๋ยวทำหน้าเป็ดก่อน
โอเคไหม
โอเคแล้วโอเค
โอเค
ถ่ายรูปสวยๆถ่ายรูปสวย
น้องเป็ด
เป็ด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 
อัพเซตดัก
เดี๋ยวได้หน้าเป็ด
เก่ง
อ่ะฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยกับพี่เกลอ่ะเป็ดหน่อยเป็ดดูเป็ดหน่อย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
พอแล้ว
พอแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคสอบผ่านค่ะซุปตาสอบผ่านค่ะวันนี้ bye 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 bye
บ๊ายบายอ่ะ
โอเค bye bye ง่วงนอนแล้วบ๊ายขอบคุณนะคะโอเคพี่ส้มขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
พี่ยังคุ้มคุณมาก
เออดีดี